สวัสดีครับ วันนี้จากบริษัท Ocean Cool นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการทำงานของตัวกล่องควบคุมอุณหภูมิใช้สำหรับรถห้องเย็นขนาดเล็ก รุ่น TMP-12V ครับ ตัวกล่องตัวนี้เราออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับ เราจะมีฟิวส์แล้วก็รีเลย์ภายในกล่องแล้ว รีเลย์ขนาด 20 แอมป์นะครับต่อตัว ก็จะเป็น Automotive Type นะครับ แล้วก็ที่ด้านหน้าของตัวกล่องเนี่ย เราจะมี LED แสดงสถานะของตัวอุปกรณ์นะครับ ที่ตัวกล่องนี้สั่งก็จะมีตัว AC switch นะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์พัดลมระบายความร้อน พัดลมเป่าคอยล์เย็นนะครับ ถ้าทำงาน LED ตัวนี้จะติดเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าหยุดการทำงานก็จะดับ แต่ถ้า alarm นะฮะ ถ้า alarm ก็คือสั่งแล้วไม่ทำงานเนี่ย LED พวกนี้ก็จะกระพริบตามอุปกรณ์ที่เสียนะครับ เราจะมีปุ่มสำหรับตั้งค่าทั้งหมด 6 ปุ่มนะครับ มี AC ฟังก์ชันเปิดปิดเครื่อง Enter แล้วก็ปรับขึ้นลงนะครับ ตัวแสดงค่าของตัวกล่องตัวนี้เราจะใช้เป็นจอ character นะครับ 16 คูณ 2 ก็แสดงสถานะของการทำงานของตัวอุณหภูมิหรือว่า alarm ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ต้องจำโค้ดให้เยอะนะ แล้วก็ที่ด้านบนของตัวกล่องนะครับ เราก็จะมี label บอกแล้วครับว่าต่อกับขั้วไหนบ้าง ก็จะมี IG switch นะครับ ก็คือเป็นสวิตช์กุญแจต้องต่อเข้ามาเพื่อเปิดการทำงานกล่องนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ ต่อไปที่คอมเพรสเซอร์ได้เลย เพราะข้างในเรามีฟิวส์สำหรับกันไว้แล้วครับ ไปพัดลมระบายความร้อนไป blower นะครับ ไป TMP1 ก็คือเซนเซอร์ตัวที่ 1 ตัวนี้จะจับเป็นอุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็เซนเซอร์ตัวที่ 2 จะไปจับกับท่อ suction ของตัวคอยล์เย็นนะครับ อันนี้เป็น pressure switch ถ้าสั่งไปแล้วคอมไม่ทำงานเนื่องจากน้ำยารั่วตัวนี้ก็จะเช็คได้ครับ เราจะมี pressure switch สำหรับเช็ค แล้วก็ไป defrost นะครับ ตัวนี้สั่งงานรีเลย์นอกนะครับ ต้องไปสั่งงานรีเลย์นอก แล้วก็ตำแหน่งของตัวฟิวส์นะครับ เราจะมีบอกหมดแล้วครับ ไป blower ฟิวส์ที่ 1 นะครับ ไปตัวพัดลมระบายความร้อนฟิวส์2ไปคอมนะครับ เป็นฟิวส์3แล้วก็ฟิวส์ main ที่ด้านหลังของตัวกล่องก็จะมีตัวนี้เป็น terminal pin ละ 20 แอมป์นะครับ ก็สบายๆฮะแล้วแต่ว่าตัว main ใหญ่เนี่ยเราใช้ barrier terminal ตัวใหญ่หน่อยนะครับ ตัวนี้ทนกระแสได้ 45 แอมป์นะครับ แล้วก็ข้างบนเราจะมี label บอกแล้วครับว่าต่ออะไรเผื่อต่ออุปกรณ์ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวกล่อง เราจะต่ออุปกรณ์เพื่อ simulate การทำงานนะครับ
ตัวสร้างความเย็นที่เราจะใช้สำหรับทดสอบกับตัวกล่อง TMP-12 ตัวนี้เราจะใช้แผ่น Peltier ตัวนี้ครับ แผ่น Peltier เป็นแผ่นร้อนเย็นนะครับ ด้านหนึ่งร้อนด้านหนึ่งเย็น ด้านเย็นเราจะจำลองว่าเป็นตัวคอยล์เย็นนะฮะ ส่วนด้านร้อนเราจะเป็นตัวคอมเพรสเซอร์แล้วก็ระบายความร้อนด้วย heat sink ตัวนี้ครับ heat sink ตัวนี้เราจะเปรียบเสมือนตัวคอนเดนเซอร์ครับ แล้วก็พัดลมระบายความร้อนจะเป็นตัวนี้ ถ้าระบบระบายความร้อนไม่ดีตัวแอร์ก็จะไม่เย็นเหมือนรถยนต์เลยฮะ อันนี้จะเป็นตัว blower นะครับ เราจะเปรียบเป็น blower ที่เป่าคอยล์เย็น โอเคครับ มาดูการทำงานของตัวเครื่องนะครับ
ตัวกล่องตัวนี้หน้าก็จะมีหน้าจอนี้ครับตัวเซตเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิที่เราเซตไว้ ตอนนี้ผมเซตอุณหภูมิ room temp ไว้ที่ 0 องศานะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่อ่านได้จริงก็จะเป็นตัวนี้ด้านล่างนะครับ ตอนนี้อ่านได้ลบ 0.3 แล้วก็สถานะการทำงานคือ com work นะครับ เรา on AC ไว้นะฮะ AC on ไว้ก็จะติดนะครับ แล้วก็ตอนนี้คอมดับไปแล้วฮะ ก็คืออุณหภูมิถึงที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้า อุปกรณ์หยุดการทำงานก็จะดับ แต่ถ้า alarm จะกระพริบนะครับ แต่ถ้าติดก็คือคอมตัวอุปกรณ์กำลังทำงานอยู่ ตัว room temp เนี่ย ตัวเครื่องตัวนี้เราสามารถตั้งได้ว่าสมมุติผมตั้งไว้0องศานะครับ มันจะตัดการทำงานที่-1ตัวความห่างอุณหภูมิตรงนี้เราสามารถตั้งได้ครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ลองดูว่าพอถึง-1แล้วก็จะตัดการทำงานครับ ตอนนี้ตัดการทำงานนะครับ พอถึง-1แล้วก็จะไปต่อกันที่+1องศานะครับ
นี้ถ้าเรา off AC นะครับเพราะถ้าเรากดสวิตช์ตัวนี้ AC ดับ มันก็จะดับการทำงานทุกอย่างนะครับ ก็คือจะทำงานแค่ตัว blower นะครับ blower com off อันนี้ไม่เกิด alarm นะครับ แล้วก็อุณหภูมิห้องโดยสารก็สูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับการตั้งค่าอุณหภูมิของตัวเครื่อง TMP-12 ตัวนี้ทำได้ไม่ยากนะครับ เราสามารถกด up down ได้เลยนะครับ สมมุติตอนนี้เราตั้งไว้ที่ 4.9 องศานะครับ เราต้องการจะ ปรับไปที่ อุณหภูมิ 3 องศา กด enter ครับ เพื่อเซฟค่า ถ้าเราไม่กด enter มันจะไม่เซฟนะครับ อย่างเช่นถ้าเรามือเผลอไปโดนนะครับ เรามือเผลอไปโดนก็ ไม่ต้องการจะเซฟแล้วครับ เมื่อกี้ผมเซฟไปที่ 3 องศานะครับ มันจะเด้งกลับไปที่ 3 องศา ค่ามันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะกลับไปที่เดิม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับ